ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน จอมหลอกลวงสะท้านสามโลก ในบรรดาบุคคลสำคัญแห่งหมู่บ้านโคอีแรงร้อง ไม่มีใครจะเป็นที่จดจำและก็เป็นที่กล่าวขานในวงเล่าขาวได้เท่ากับตาแมนอีกแล้ว ตาแมนคือชายชราวัยเจ็ดสิบปลายๆ ผู้มีลักษณะทางกายภาพอันเป็นเอกลักษณ์ หากว่ามีโครงการประกวดนายแบบสำหรับโปสเตอร์รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ตาแมนน่าจะชนะเลิศโดยไม่ต้องผ่านรอบคัดเลือก ร่างของแกน่ะผอมเกร็งราวกับกิ่งไม้แห้งที่ถูกปลวกแทะจนเหลือแต่แกนใน ผิวหนังเหี่ยวย่นหุ้มกระดูก ดวงตาจมลึกเป็นโพรง แต่ในโพรงอันมืดมิดนั้นกลับมีประกายเจ้าเล่ห์ซุกซ่อนอยู่ ตาแม้ไม่ได้เป็นที่รู้จักเพราะว่ารูปร่างแต่เป็นเพราะว่าพรสวรรค์หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสันดานในการหลอกลวง แกเป็นศิลปินแห่งการโกหก เป็นปรมาจารย์ด้วยการปั้นน้ำเป็นตัว เรื่องราวของแกมีตั้งแต่ระดับ basic ไปจนถึงระดับ advance ระดับ basic คือการหลอกเด็ก
ไอ้หนูเอ้ยเห็นจิ้งจกร้องทักนั่นไหม ถ้าเอ็งไม่รีบวิ่งไปซื้อโอเลี้ยงให้ลุงนะคืนนี้มันจะแอบเข้าไปในรูหูแล้วมันก็วางไข่แล้วก็กลายเป็นกองทัพจิ้งจกเบบีออกมาเดินสวนสนามตอนที่เอ็งหลับ
เด็กๆวิ่งป่าราบไปที่ร้านค้าในบัดดล ระดับกลางคือการหลอกหนุ่มสาว
พ่อหนุ่มเอ้ยสมัยลุงยังหนุ่มๆนะลุงน่ะเป็นสายลับให้กับ ซี ไอ เอ ปลอมตัวมาอยู่เมืองไทย รหัสลับของลุงก็คือ พยักร้ายกะเพราไข่ดาว เฮ้ยที่เอวเนี่ยไม่ใช่ผ้าขาวม้านะเว้ย นี่คือสายรัดซ่อนไมโครฟิล์มสูตรส้มตำที่อันตรายที่สุดในโลก
หนุ่มสาวบางคนถึงกับยกมือไหว้ด้วยความเลื่อมใส แต่ที่ทำให้ตาแมนกลายเป็นตำนานคือการที่แก ไม่เคยจำกัดเป้าหมายการหลอกไว้แค่คน วีรกรรมครั้งที่หนึ่ง ปะทะผีเด็กแว้นท้ายวัด ณ กำแพงวัดเก่าท้ายหมู่บ้าน เป็นที่รู้กันว่าเป็นแหล่งสิงสถิตของวิญญาณวัยรุ่นสองตนที่เสียชีวิตจากการแข่งมอเตอร์ไซค์ คืนดีวันร้ายตาแมนแกนึกครึ้มใจเดินดุ่มๆไปที่กำแพงวัดตอนเที่ยงคืน พร้อมกับพกแป้งเย็นตรางูสิงไปด้วยหนึ่งกระป๋อง แกไปถึงก็โรยแป้งเป็นวงกลม นั่งลงกลางวงแล้วตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือ
โอ้โหเว้ยพลังงานแรงจริงๆเว้ย สัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถทางการแสดง
ผีเด็กแว้นสองตนปรากฏร่างขึ้นมาในสภาพโปร่งแสง
นี่ลุง ลุงมาทำอะไรแถวนี้
ผีตัวหนึ่งถามด้วยเสียงเย็นๆ ตาแมนปาดน้ำตาที่แอบเอาน้ำลายมาป้าย
ลุง ลุงเป็นแมวมองจากฮอลลีวูด เดินทางมาทั่วโลกเพื่อที่จะหานักแสดงหน้าใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะสร้างหนังผีฟอร์มยักษ์เรื่องแว้นทะลุนรก เออลุงเห็นแววพวกเธอนะมีทั้งความเฮี้ยนความเฟี้ยวมันบอกกับบทนำมากเลย จริงดิลุง
ผีอีกตนเริ่มสนใจ
จริงสิวะ
ตาแมนตบเข่าฉาด
แค่เซ็นสัญญานะเดี๋ยวลุงจะให้คนก็เอาของเซ่นไหว้ก็เป็นพวกพิซซ่าถาดใหญ่กับเป๊ปซี่มาให้ทุกวันเลย
ผีเด็กแว้นสองคนมองหน้ากันก่อนจะหัวเราะ <laughs> ร่างของพวกมันเริ่มเข้มขึ้นทันที
ลุง พวกกูน่ะเป็นผีนะโว้ยไม่ใช่ควาย หนังเรื่องแว้นทะลุนรกน่ะมันเป็นหนังเมื่อสิบปีที่แล้วกูก็ดูนะดูในศาลาตอนมีงานศพ
ตาแมนหน้าซีดเผือด
เออคือคือว่ามันเฮ้ยมันเป็นภาพรีเมค รีเมคบ้านลุงนะสิ
พูดจบ ผีเด็กแว้นก็สั่งสอนบทเรียนการหลอกลวงให้ตาแมนชุดใหญ่ พวกมันไม่ได้ทำร้ายแกรุนแรง แต่ใช้พลังวิญญาณเล่นตลกกับร่างผอมๆของแก ทั้งจับขายืดเหมือนกับชีส จับหัวหมุนสามร้อยหกสิบองศา จนสุดท้ายเอาไปแขวนเอาไว้บนยอดต้นตาล รุ่งเช้าชาวบ้านมาเจอตาแมนในสภาพหมดแรงต้องใช้รถกระเช้าของเทศบาลมาเอาลง ว่ากันว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นแกก็ต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มนานเป็นสัปดาห์พร้อมกับบ่นพึมพำว่า
ไอ้ผีสมัยนี้มันรู้ทันเกินไปแล้วเว้ย
วีรกรรมครั้งที่สอง อภินิหารปัสสาวะสาดหน้า วีรกรรมในครั้งนี้เกิดจากความหมั่นไส้ส่วนตัว ตาแม่นแกไม่ถูกกับยายดวงแม่ค้าปากตลาดที่ชอบตะโกนด่าแกว่า
ให้แกจอมหลอกลวง
ทุกครั้งที่เจอหน้า ตาแม่นวางแผนแก้แค้นอย่างแยบยล แกรู้ว่าทุกเย็นยายดวงจะต้องเดินผ่านทางเดินเปลี่ยวข้างวัดเพื่อกลับบ้าน คืนนั้นแกก็เอาแป้งทาตัวจนขาววอกเหมือนกับศพนอนแข็งทื่ออยู่กลางทางเดิน กะว่าพอยายดวงเดินมาใกล้ๆแกจะลืมตาโพลงแล้วก็ร้องแห่ให้หัวใจวายตายไปเลย แผนดำเนินไปอย่างราบรื่น ในช่วงแรก ยายดวงเดินงึมงำมาแต่ไกลด้วยความที่สายตาไม่ค่อยจะดี นางเห็นอะไรขาวๆยาวๆขวางทางอยู่
โอ้ยใครเอาท่อนไม้ยูคามาวางไว้เกะกะจริงๆเว้ย
นางบ่นพลางเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะใช้เท้าเขี่ยให้พ้นทาง ยายดวงก้มลงมองใกล้ๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนใบหน้าของนางอยู่ห่างจากหน้าของตาแมนไม่ถึงคืบ
เฮ้ยท่อนไม้อะไรวะมีหูแล้วก็มีจมูกด้วย
วินาทีนั้นเอง ตาแมนเบิกตาโพลงอาปากกว้างแล้วเปล่งเสียงที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ผลลัพธ์ที่ได้นั้น เกินความคาดหมายไปมาก ยายดวงผู้ซึ่งมีโรคประจำตัวก็คือ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ตกใจสุดขีดจนร่างกายเกิดปฏิกิริยาอัตโนมัติ ของเหลวอุ่นๆจำนวนมากพุ่งออกมาจากร่างของนางเป็นสาย สาดเข้าใส่ใบหน้าของตาแมนที่กำลังอ้าปากร้องแห่ค้างอยู่อย่างจัง
โอ้
เสียงร้องโหยหวนของตาแมนเปลี่ยนเป็นเสียงสำลักในบัดดล แกดีดตัวลุกขึ้นมานั่งทั้งที่หน้าตาของแกน่ะเปียกโชกไปด้วยน้ำมนต์ของยายดวง ส่วนยายดวงพอเห็นว่าเป็นตาแมนก็หายตกใจทันที
อ้าวไอ้แกนี่เองละไอ้ห่านี่สมน้ำหน้ามึงอยากมานอนขวางทางดีนัก
ว่าแล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้ตาแมนนั่งไอคอกแคกอยู่ตรงนั้นคนเดียว เรื่องนี้กลายเป็น Talk of the Town ไปอีกหลายเดือน บทสุดท้าย จอมลวงโลกปะทะยมทูต ในที่สุด วันสุดท้ายของตาแมนก็มาถึงอย่างเรียบง่าย แกเสียชีวิตเพราะว่าสำลักขนมตาลขณะกำลังเล่าเรื่องให้เด็กฟังว่าแกเคยไปแข่งกินขนมตาลกับพญานาคที่บึงบรเพชร ดวงวิญญาณของตาแมนลอยล่องออกจากร่าง และในไม่ช้าก็มียมทูตในชุดสูทสีดำครับมารับตัวไป ยมทูตตอนนี้ดูทันสมัยมาก ในมือไม่ได้ถือบัญชีหนังหมาแต่ถือแท็บเล็ตสเปกตรัมรุ่นล่าสุด นายแมนตามข้ามา บัญชีกรรมของเจ้านี่มันยาวเป็นหางว่าวเลยนะ ยมทูตกล่าวเสียงขรึม ระหว่างเดินทางสู่ปรโลก ตาแมนชวนคุยไปเรื่อยตามนิสัย
เออท่านยมทูตครับ เออเท่าที่ผมเห็นนะแท็บเล็ตในมือของท่านเนี่ย มันเป็นรุ่นยมบาลแท็บ X ใช่ไหมครับโอ้โหไอ้รุ่นนี้เนี่ยก็มันตกรุ่นไปนานแล้วนะครับท่าน
ยมทูตขมวดคิ้ว เจ้าจะไปรู้อะไร
แหมท่านน่ะไม่รู้เลยครับไอ้ตอนนี้ที่เมืองมนุษย์เนี่ยเขามี ไอโฟน สิบแปด นรกแตก Edition ออกใหม่แล้วนะครับ
ตาแมนเริ่มแผน
จอภาพคมชัดระดับ แปด เค ส่องเห็นกรรมของมนุษย์ได้ถึงในชาติที่แล้วโอ้ยแล้วก็แบตเตอรี่นะอึดทนเหมือนกรรมชั่วอยู่ได้เป็นกันแล้วก็แถมมีแอปเช็คชื่อคนตกนรกแบบ real time ด้วยนะครับท่าน
ยมทูตเริ่มสนใจ จริงเหรอ แล้วมันแพงไหม
โอ้ไม่แพงเลยครับท่าน สำหรับข้าราชการแห่งปรโลกอย่างท่านผมมีโปรโมชั่นพิเศษ
ตาแมนล้วงเข้ามาในอกเสื้อผีของตัวเอง ทำทีเป็นหยิบโบชัวทิปออกมา
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบชาติไม่ต้องใช้คนค้ำแค่ท่านเซ็นอนุมัติให้ผมกลับไปเกิดใหม่ก็ถือว่าเป็นค่าดำเนินการและผมจะแถมเคสกันกระแทกลายกระทะทองแดง Limited Edition ให้ด้วยนะครับ
ยมทูตยืนนิ่งไปอึดใจหนึ่ง ในประวัติของการทำงานนับพันปีของเขา ไม่เคยมีวิญญาณดวงไหนกล้ามาขายของให้เขาซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้มาก่อน เขาเลื่อนดูบัญชีกรรมของตาแมนในแท็บเล็ต มีแต่เรื่องโกหกหลอกลวงสร้างความปั่นป่วน แต่ ไม่มีเรื่องไหนเลยที่ทำร้ายใครถึงตายหรือว่าสร้างความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส มันเป็นความชั่วร้ายในระดับน่ารำคาญและน่าขันเสียมากกว่า ยมทูตถอนหายใจยาวเหยียด ก่อนที่จะหัวเราะออกมาเบาๆ <laughs> นายแมน ไอ้ความดีของเจ้าไม่มีเลย แต่ความกล้าและความด้านของเจ้าเนี่ยมันเหนือคำบรรยายจริงๆปรโลกในช่วงนี้มันก็น่าเบื่อ มีแต่วิญญาณที่ทำผิดซ้ำๆซากๆเรื่องราวของเจ้านี่แหละมันคือสีสันที่หายไป ยมทูตลบบัญชีของตาแมนทิ้ง ข้านะไม่ให้เจ้าไปเกิดใหม่หรอก แต่ว่าข้าจะให้โบนัสแทน
โบนัสอะไรเหรอครับท่าน
ตาแมนถามอย่างมีความหวัง ข้าจะต่ออายุขัยให้เจ้าอีกห้าปี กลับไปสู่ร่างของเจ้าซะ แล้วไปสร้างวีรกรรมใหม่ๆมาเล่าให้ข้าฟังอีก ถือซะว่าเป็นการผ่อนค่าไอโฟนที่เจ้าเสนอมาให้ข้าก็แล้วกัน สิ้นเสียงนั้นร่างของตาแมนก็ถูกผลักกลับไปยังโลกมนุษย์อย่างแรง ในศาลาวัดโคกอีแรงร้อง ที่ซึ่งร่างของตาแมนกำลังจะถูกนำเข้าโลง ทันใดนั้นศพก็ลืมตาโพลงขึ้นมาแล้วก็ลุกพรวดขึ้นมานั่ง ท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจของชาวบ้าน ตาแมนกวาดตามองทุกคน ก่อนจะยิ้มกว้างโชว์เหงือกที่ไร้ฟัน แล้วพูดประโยคแรกหลังจากการฟื้นคืนชีพว่า
เฮ้ยพวกเอ็งใครสนใจไอโฟนรุ่นใหม่มั่ง ลุงเพิ่งไปดีลมาโดยตรงกับท่านยมทูตเลยนะเฮ้ยราคาพิเศษสุดๆ
เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นตำนานของตาแมน ชายชราจอมกะล่อนแห่งทุ่งบ้านโคอีแรงร้อง ผู้ที่มีพรสวรรค์ในการปั้นเรื่องหลอกคนไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผีซึ่งตาแมนก็เคยโดนผีเด็กสั่งสอนแกกลับมาแล้วจนต้องมานอนหยอดน้ำข้าวต้มเป็นอาทิตย์ คนแบบตาแมนนั้นแก้ไม่หายจริงๆครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรัก สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ